สบายดีพี่น้อง ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย
ม่วงหลายแต่ คำเดียวถูกไหม
แจ่วปลาแดก ลองดูเว้ย แจ่วปลาแดก ปลาแดก บ่มีก็ได้ มอนลงก็ได้ เอา ลองดู
มา ไม่ใช่ กินส้มก่อน
กินให้เบิ่งดู แซ่บ โอ้ย
เล่นเกมบ่เล่นแล้วนะ
ม่วงเนี่ย แม่นอยู่ ม่วงสอง ม่วงเนี่ย
ชื่นใจ
ม่วงกระสอบบ่
บ่อยู่บ่
ก็เอาดู ส้มไปเลย คือใหญ่ไว้ให้หมวก ป้าหมวกกระสอบเลย ต้นไปใส่ โอ้ย เกิดฮะ
เดี๋ยวนะ จะไปหัว
ส้มเอาไว้ ส้มแรง มันบ่ลุกยามกลางคืนบ่ ฮะ
จะไปเที่ยวคืน
เจ้าม่วงหยังเนาะ ม่วงบักใหญ่ๆ
คือบอกบ่เดียว
บักใหญ่ๆ จะเอามึงดู
บ่อยากส่งไปได้ไหมครับ
เอาคำใหญ่ไปเกิดคำเดียวโลดอ่ะ
คำเดียว
โอ้ยมันจะไปกล้า
โอ้ยไปสิบกล้าได้
ส่งเนาะ
โอ้โห พอดี เอาสิฮอดบุญกินเลยเนาะ คือไหวว่าแท้วะ ยังหกมื้อบ่ ซบ
โอ้ย เองเอ้ย
อื้อหือ
อ้าวกินแห้งบ่ได้กินอย่างกินได้มะขามหลาย
ปวดฟัน
แห้งบ่ได้กินอ้าวบ่ได้ได้เป็นไง
ปวดฟันอ่ะกิน
มึงแม่จะเป็นอย่างอ่ะ อันนี้มันอยากยืดไว้เลย ห้างแต่อยากยืดไว้
แม่มันตุ้นนี่เลย เดี๋ยวแล้ว
อ้าวบ่ได้
เป็นยังเลยนะ
กินได้มะขามหลาย
เดี๋ยวจะพีก
กินสามมื้อสี่มื้อ
เจ็บแขวเลย
สองหม้อสามหม้อเบิดเลย
เอาให้มาขัวมาดอก
จากเข้ามาแต่บ้าน เครื่องกระสอบเบิดเลยเด้ กินสามมื้อ
ขัวคือหมอคือหมอ
คือหม้อติด
เฮ้ยเดินกิน
จ้าจ้าจะบ่ได้เลย
อ๋อโซ่แตกได้กินอะไรของขามนะ
อ้าวบ่ได้แม่
ผมไม่ได้กินข้าว
ข้าวนอนเนี่ยมันขึ้นก็แยกกันก็ จองเมียหนาวนอนก็ได้ จะนอนเดึกบ่ได้นะ
เฮ้ยมันอยู่อย่าง
ขาวยังตัวหนึ่ง ขาวยังตัวหนึ่ง บ่ได้บอกเว้ย
เนาะ
ขาวแล้ว ของน้ำนะ
เอาด้วย
ได้นะ
ชมครับ
เอาไปเลย
ปกติ
เอาไปเลยเอาพอดีก็เติม
จดที่แม่ซอยมาตอนหน่อยมันกินหมดแล้ว
ไง
เอาลองเบิ่ง เสียงเหงากูก็
ก่อนมันน้ำก่อน น้ำ
ใส่บัวค่ะกว่า
ไปลอยน้ำบอกกินปลา เสียงดุใช่ดึง
เนี่ย
ดีเก
ไปแม่ เพื่อหมวกลายมึง
มันหา
ได้เลยขึ้นไปเลยเอามาใหม่
รอกินเดียวไว้
นี่นะ
ไม่อยากกินแล้ว
โอเคพี่น้องมาต่อกันอยู่นา สิมาหดสวนให้เฒ่าแม่ก่อน หดแล้วแหละ หดสวนก่อนพี่น้อง ตะเว็นตกดินเห็นบ่พี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้ว ฮะ หดสวน ดก
นี่แค่คุยวางนี่พูดอีหนึ่งพูด เรื่องบักถั่ว บักถั่วโคตรอีแม่บักถั่วเนี่ยมันเป็นหมากยังไงได้
ออกมาหดสวนให้พ่อแม่ได้วะ บ่ทันพี่น้อง เราหดไปหลายเติบแล้ว หดบักถั่วให้เราก่อน สิพาพี่น้องตกหนองแล้วเนาะบัดนี้
เออมันน่ะจี้
บักถั่วเราเป็นหมากเด้พี่น้องนี่
บ่ได้ตำให้บ่ ฮะ ถ้าเป็นสองกับก็สิป้าให้แล้วกับเดียวมันไปกิน ทำเลย
ถั่วเป็นหมากได้ตำมาเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นลายแล้วเด้ เป็นลายหน่วยแล้ว หรือว่า <laughs> เป็นลายบอนนะ เป็นลายห่วง
เอาไปตำนั่นแน่เนี่ย
ได้ตำนอนอยู่ดอก
ใส่
เป็นหมากเบิดแหละพี่น้อง หมากแตงน่ะเบิดแหละ
แล้ว
มะเขือกำลังเป็นหมากเบิดแหละพี่น้องเอ้ย แลงๆ อยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่นานี่ละ โอ้ เถียงนากะ ลมพี่น้องเอ้ย หนาว หนาวเดือน 4 ปีนี้คือเป็นจังซี่ หนาวเดือน 4 พี่น้องเอ้ย ต้นมะฮุ่งเฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่ไวอยู่แล้วนะ ลูกน้องครับพี่น้อง โอ้ พริกทำไมเป็นดกเลยพี่น้อง ถึงดอกมานะ
เป็นดก เก็บบ่
เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่งเลย ทำให้เก็บมะเขือแล้วสิไปต้ม
ต้มเนียน
ไปต้มสุปพี่น้อง เฮาก็มักกินอยู่ซุปมะเขือนะ
หมากใหญ่แล้วก็แก่ มะเขือคือเป็นน้ำ เขือขึ้นบ่ เอามาต้มก็พอแล้ว
บ่ได้ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มะเขือกับอันนี้ บ่ได้ซื้อแล้วอันนี้ ต้นนั้นกับพุ่มบักใหญ่ แล้วก็ทั้งพุ่นอีก ดุก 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 อยู่นาเฮาพี่น้องเอ้ย ผักหอมป้อเลาก็งามแล้ว ผักซีหั่นแหละ เพิ่นผักซีอัน ผักซีลาวแหละพี่น้อง บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย ต้นบักหุ่งก็กำลังเขียวขึ้นแล้ว แต่กี้ยังต้นน้อยๆพี่น้อง ได้กินฝุ่น น้องน้ำมาวานนี้เพิ่นอยากหมากบวบ แต่ว่ามันบ่มี เบิดก่อนพี่น้อง กำลังเป็นดอกใหม่ งัวก็กินเฟืองแห้งพี่น้อง ยามแล้งมันบ่ค่อยมีหญ้าดอก มันบ่มีหญ้าเลยแหละ มันแห้งหลาย แห้งแล้งหลาย นี่เตาเฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ได้อบแล้ว พอได้ดังแล้วเพิ่นก็หยุด โอ้ หมากบวบก็เริ่มใหญ่แล้ว เพิ่นเอาขี้ไก่มาใส่พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหดสวนให้เฒ่าแม่ตอนค่ำๆ หมากม่วงเฮาก็งามขนาด บ่ได้ต่อท่อ PVC ต่อเป็นสายยางพี่น้อง เป่งน้ำเข้าห้องน้ำไว้ มื้อนี้เพิ่นมาโบกห้องน้ำให้พี่น้อง ทรายที่เฮาไปแก่มื้อนั้นน่ะ ทรายที่เฮาไปแก่มื้อนั้นน่ะ เป็นกระสอบนี่ เอามาโบกห้องน้ำนี่เนาะ นี่เด้
แกค่ายหวยติ
โอ้เรียบงามเด้อสายหวยนะ
แจกดี
สายหวยมันเรียบคักอีหลีเด้
เนาะ ต่างกันบ่ค่ะ ต่างกันบ่ทางหลังนะ
โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ ขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย